มาเบิ่งเรื่องของการเตือนภัยกันแน่ครับคุณผู้ชมนะครับ ซึ่งตอนนี้ครับทางสปสชครับเพิ่นก็ออกมาเตือนนะครับให้ระวังมิจฉาชีพแอบอ้างครับส่งข้อความนี่นะครับไปอัปเดตข้อมูลบัตรทอง
ค่ะ
นะเรื่องของบัตรทองนะครับแล้วก็ยืนยันว่าบ่มีการตัดสิทธิ์หรือว่ายกเลิกตัดสิทธิ์แต่อย่างใดแล้วนะครับให้คลิกเข้าไปในหันในนี้
ค่ะ
นี่เรื่องนี้สิเป็นจังไดติดตามได้จากอ้ายแคนบอกข่าวครับ
มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าวสารทั่วไป พี่น้องครับอ้ายแคนในส่วนของอ้ายแคนบอกข่าวตัวพี่น้องเด้อพี่น้องครับวันนี้อ้ายแคนเตือนอีกแล้วครับพี่น้องครับอย่าหลงเชื่อข่าวลือในสื่อออนไลน์มีการเผยแพร่ข้อความว่าสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส ให้พี่น้องแจ้งอัปเดตข้อมูลบัตรประกันสุขภาพทั่วหน้าหรือบัตรทองให้เป็นข้อมูลปัจจุบันบ่เช่นนั้นแล้วสิถูกตัดสิทธิทันทีครับได้มีการตรวจสอบไปยังสปสช.กระทรวงสาธารณสุขพบว่าข้อมูลดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลปลอมพี่น้องสปสช.เพิ่นบ่เคยโทรหรือว่าส่ง เอส เอ็ม เอส สอบถามข้อมูลส่วนบุคคลพี่น้องอย่าหลงเชื่อคลิกลิงก์ที่แนบไปกับข้อความ เอส เอ็ม เอส เพราะมีความเสี่ยงอาจสิถูกแฮกข้อมูลส่วนบุคคลและก็ข้อมูลทางการเงินหรือว่าอาจสิถูกหลอกล่อโดยวิธีการต่างๆโดยสิทธิบัตรทองนั้นเป็นสิทธิการรักษาขั้นพื้นฐานสำหรับคนไทยทุกคนบ่มีการตัดสิทธิใดๆทั้งสิ้นครับมีแต่การเปลี่ยนไปใส่สิทธิอื่นเช่นถ้าพี่น้องรับราชการก็เปลี่ยนจากใส่บัตรทองมาใส่สิทธิสวัสดิการของข้าราชการหรือหากเขาทำงานในบริษัทเอกชนกาสีใส่สวัสดิการของประกันสังคมเพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติพี่น้องสงสัยนี่ติดตามที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอช เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือโทรหนึ่งสามสามศูนย์ครับมื้อนี้แคนบอกข่าวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ